ที่นี่จะ ขอพูดเรื่องผัสสะผัสสะนี่สักหน่อย เมื่อผัสสะผัสสะนั่น มันมีสองระยะ เมื่อตาเห็นรูปเนี่ยยกตัวอย่างเรื่องตานะ ตาเห็นรูปเกิดจักษุวิญญาณ มันก็สัมผัสด้วยจักษุวิญญาณ จึงรู้ว่ารูปอะไรรูปอะไร มันก็เพียงแต่รู้ว่ารูปอะไรเท่านั้น เช่นว่าเห็นใน ดอกไม้เป็นดอกกุหลาบนี่ มันก็เป็นเห็นเป็นเพียงรูปร่างอย่างนี้สีสันอย่างนี้ ไอ้จักษุวิญญาณมันสัมผัสได้เพียงเท่านั้น พอหลังจากนั้นมันก็สัมผัสด้วยมโนวิญญาณอีกทีหนึ่ง เช่นความจำ มันจำได้เพราะอย่างนี้เราเคยเห็นมาแต่ก่อนเรียกว่าดอกกุหลาบ ตอนนี้เป็นการสัมผัสของมโนวิญญาณที่ตามมา จักษุวิญญาณรู้แต่ว่ารูปร่างอย่างไรสันฐานอย่างไรมิติอย่างไรยังไม่มีความหมายอะไร พอไอ้มโนวิญญาณตามมามันก็สัมผัส ในคุณค่าและความหมายว่า ดอกกุหลาบ แล้วก็หอมแล้วก็น่ารักน่าพอใจ นี่ผัสสะชั้นที่สอง มันก็สัมผัสด้วยมโนวิญญาณ มันเป็นอย่างนี้ทั้งหกผัสสะนะ ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ หูมันก็ได้ยินเสียงมันก็เป็นคลื่นเสียงมากระทบ เป็นเสียงอย่างนั้น มีมิติอย่างนั้น มีเวลาเท่านั้นเป็นเสียงอย่างนั้นเพราะมันสัมผัสด้วย โสตวิญญาณ พอเสร็จแล้วมโนวิญญาณมันมาตามมาทีโอ้จำได้ว่าเสียงอะไร เสียงคนเสียงสัตว์เสียง มนุษย์เสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเสียงอะไรก็ตามเสียงไพเราะ นี่ทีนี้จมูก ฉุนเป็นกลิ่นเข้ามายังไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร ต่อเมื่อมโนวิญญาณมาสัมผัสอีกทีจะรู้ว่ากลิ่นอะไร มีคุณค่าอย่างไร ลิ้นก็เหมือนกัน อะไรถูกลิ้นก็ซ่าไปโดยรส เป็นเพียงรู้สึกอย่างมิติอย่างขนาดอย่างนี้ มโนวิญญาณตามมาที่สัมผัสโอ้รสอะไรก็รู้ จะเป็นรสอร่อยของอะไรของน้ำตาลหรือของ ขนมหวานหรือของอะไรก็แล้วแต่ ผิวหนังก็เหมือนกันนะ กายวิญญาณรู้แต่ว่ามันมากระทบอย่างไร แต่แล้วมโนวิญญาณตามมารู้ว่ากระทบของอะไรมีความหมายอย่างไร จิตก็เหมือนกันเพียงกระทบอารมณ์แล้วก็ยังไม่รู้ความหมายแต่มโนวิญญาณมา สัมผัสอีกทีก็จะรู้ความหมายว่าเป็นอย่างไร ที่มีคุณค่าอย่างไร ทุกๆสัมผัสมันมีอยู่เป็นสองชั้น อย่างแรกก็เรียกว่า ปฏิฆะสัมผัส คือการกระทบกันเท่านั้นแหละ พอขณะที่สองเรียกว่าอธิวจนะสัมผัส อันนี้รู้ความหมายแหละจะรู้ความหมาย แปลว่าแทนชื่อสัมผัสอีกทีแต่โดยมโนสัมผัสก็รู้ความหมาย มันอยู่เป็นสองระยะอย่างนี้ เราจะมีสติมาทันในระยะไหน จะมีสติมาทันในระยะปฏิฆะสัมผัสหรือ อธิวจนะสัมผัสมันแล้วแต่เราจะสามารถฉลาดรวดเร็วฝึกสติไว้ดีอย่างไร ที่จะเราเข้าใจได้ง่ายๆที่ตาเราเห็นอย่างนี้ นี่ก็คุณก็ลืมตาอยู่ก็เห็นใบไม้เห็นอะไรเห็น แค่นี้ก็สัมผัสทางตา จิตไม่ไปสัมผัสไม่คิดว่าใบไม้อะไรจะเป็นอย่างไรจะใช้ประโยชน์ได้อย่างนี้ก็ มันเป็นสัมผัสครึ่งเดียวนะสัมผัส ทางวิญญาณ ประจำอายตนะ ไม่ใช่มีมโนวิญญาณมาสัมผัส ฉะนั้นบางทีสัมผัสทีแรกก็ให้เห็นเท่านั้นนะไม่รู้จัก สัมผัสครั้งที่สองทำให้รู้จักว่าอะไร ถ้าเพียงแต่สักว่าเห็นมันก็ไม่ทำอะไรใช่ไหมนี่ตาลืมเห็นอยู่ยังไม่ทันอะไร ยังไม่ได้สัมผัสในความหมายของมัน ถ้าจะไปสัมผัสในความหมายของมันแล้วมันจะเกิดความรู้สึก เป็นบวกเป็นลบ นั่นเราจะมีสติให้มากพอในการที่จะ สัมผัส โดยมี สติ ปัญญาเข้ามาควบคุม ทั้งในขณะ สัมผัสแรก และขณะสัมผัสหลัง เข้าใจดีๆสัมผัสแรกคือสัมผัสด้วยวิญญาณประจำอายตนะนั้นๆสัมผัสหลังสัมผัสด้วยมโนวิญญาณที่ตามมา มันก็มีความละเอียดอย่างนี้ เรารู้จักสัมผัส มันก็จะมีสติ ควบคุมสัมผัส มีปัญญา ที่จะไม่หลงไปตามสัมผัส พูดมันก็ง่าย แต่ว่าเวลาปฏิบัติมันไม่ได้ง่าย ไปลองดู ทีนี้ก็ไปถึงไอ้ที่ว่า มีสติ ในขณะแห่งเวทนา ก็มีผัสสะทั้งสองชนิดสองชั้นเลยนะก็มีเวทนา เกิดความรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบ น่ารักน่าพอใจน่าเอาก็เป็นบวกไม่น่ารักไม่น่าพอใจไม่น่าได้ไม่น่ามีไม่น่าเอาก็เป็นลบ เวทนามันก็มีอย่างนี้ ที่นี่มันจิตมัน โง่อย่างที่เรียกว่ามาแต่ในท้อง มีเพียงสัญชาตญาณนะไม่รู้ คุณค่าอะไรของบวกและลบ นอกจากจะรู้บวกน่ารักลบไม่น่ารัก เมื่อเกิดความรู้สึก ที่หลอกหลอนอย่างยิ่งขึ้นมา เมื่อเวทนาเป็นบวกเป็นบวกพอใจอยู่ มันก็เกิดตัวตนตัวกูตัวกูผู้พอใจในความเป็นบวก นี่เกิดตัวกูตัวตนมายา ไม่ใช่ของจริงมันเหมือนผีหลอกเพราะมันเป็นเพียงความรู้สึก ถ้าอารมณ์นั้นมันเป็นลบ มันก็เกิดตัวกูลบตัวกูลบโง่อย่างลบ มีตัวกูลบ นี่ ตัวกูเพิ่งเกิดเดี๋ยวนี้เห็นไหม ตัวกูไม่ได้มีอยู่ก่อนละไม่ได้มาเกิดไม่ใช่มีตัวตนหรือตัวกูรออยู่สำหรับรู้สึก ไอ้ตัวกูมันกลับเพิ่งจะเกิดเมื่อ มีความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว เช่นว่าต้องมีความรู้สึกว่าสวยแล้ว จึงจะเกิดตัวกูบวกที่จะเอาไอ้ที่มันสวย มันรู้สึกไม่สวยน่าเกลียดแล้วมันก็เกิดตัวกูลบจะไม่น่าเอาจะไม่เอาจะฆ่าจะทำลายเสียนี่ ที่เห็นง่ายๆก็เรื่องอร่อยในปากเคี้ยวอร่อยอยู่ในปาก ถ้าความอร่อยนั้นมีแล้วมันก็จะเกิดตัวกูบวกผู้อร่อย ถ้าไม่อร่อยก็เกิดตัวกูลบหรือขัดใจนี่ ตัวกูนี่เป็นสิ่งที่เพิ่งเกิดเมื่อมีการ รู้สึกต่ออารมณ์แล้ว มีความลึก เข้าใจยากที่ตรงนี้แหละฟังให้ดี คือว่า ตัวกูตัวกูมันมีลักษณะเหมือนกับผู้กระทำ แต่ตัวกูนี่มันเกิดภายหลังเมื่อมีการกระทำแล้วนะมันบ้า สิ้นดีใช่ไหม มันมีการกระทำแล้วมันจึงจะเกิดตัวกูผู้กระทำ เช่นว่าเคี้ยวอร่อยในปากแล้วมันจึงเกิดตัวกูผู้อร่อย ทีนี้ คนก็ไม่เชื่อเลยว่าทำไม ไอ้ตัวผู้กระทำเกิดทีหลังการกระทำมันผิดลอจิกไม่เชื่อ เด็กๆในโรงเรียนของเราก็ไม่เชื่อ ว่าผู้กระทำ เกิดตามหลังการกระทำหรือการกระทำ ทำให้เกิดตัวผู้กระทำมันผิด ถ้าตามปกติก็จะรู้สึกต้องมีไอ้ตัวผู้ที่จะกระทำสิแล้วมันจึงกระทำแล้วมันจึงจะมีการกระทำทีหลังสุด นี่ต้องมีการกระทำไปตามธรรมชาติก่อน ก็เกิดความรู้สึกตัวกูผู้กระทำ อร่อยอยู่ในปากในลิ้นแล้วจึงเกิดตัวกูผู้อร่อย เป็นอย่างนี้ทั้งหกแหละทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาเห็นรูปที่น่ารักแล้วเกิดตัวกูผู้รักเห็นรูปไม่น่ารักก็เกิดตัวกู ผู้ไม่รักหูก็เหมือนกันได้ฟังเสียงไพเราะก่อนแล้วสนอหูแล้วจึงเกิดตัวกู บวกผู้พอใจในเสียง ที่น่ารัก เสียงไม่น่ารักก็เหมือนกัน กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นก็เหมือนกัน ต้องมีกลิ่นมากระทบจมูกมีหอมมีเหม็นมีบวกมีลบแล้วจึงเกิดตัวกูตัวกู ผู้หอมหรือผู้เหม็น ลิ้นรสเหมือนกัน สัมผัสผิวหนังก็เหมือนกันมีการสัมผัสแล้ว นิ่มนวลหรือกระด้าง นี่เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูผู้ได้สัมผัส โผฏฐัพพะอันนิ่มนวล ยวนใจหรือสัมผัสที่กระด้างหยาบคาย ส่วนเรื่องที่จะเกิดกิเลสเป็นอย่างไรต่อไปนะมันก็เป็นอีกขั้นตอนนึง เดี๋ยวนี้มันเป็นเกิดตัวกูบวกเกิดตัวกูลบ หลังจากเกิดความเป็นบวกความเป็นลบ ขึ้นมาแล้วในเวทนาโดยอำนาจความโง่ ถ้ามันไม่มีความหมายเป็นบวกเป็นลบตัวกูก็ไม่เกิด ถ้ามีความหมายเป็นบวกเป็นลบจะเกิดตัวกูบวกเกิดตัวกูลบ ถ้าชอบใจ มันก็เกิดความชอบใจหรือกิเลสประเภทชอบใจ เกิดราคะบ้างโลภะบ้าง ถ้าไม่ชอบใจไม่ถูกใจก็เกิดโทสะบ้างโกธะบ้าง ถ้ามันไม่แน่ว่าชอบใจหรือไม่ชอบใจมันก็ยังสงสัยหลงไหลอยู่มันก็ เกิดการสงสัยติดตามมัว วนเวียนอยู่นะวนเวียนอยู่นะ เนี่ยกิเลสมีสามชนิดที่เราพูดกันแล้วโดยละเอียดเมื่อคืนก่อน กิเลสประเภทหนึ่ง กอดรัดไว้เข้ามาดึงเข้ามากิเลสประเภทหนึ่ง ตีผลักออกไปจะทำลายเสีย กิเลสพวกหนึ่งวิ่งอยู่รอบๆด้วยความไม่รู้ว่าจะเอากันยังไง นี่เวทนาเนี่ยตอนนี้ชัดเจนคือมีเวทนา